สวัสดีครับพี่น้อง กำลังปิดจีนู่นครับผมปิดปีกจีนู่นครับ มื้อนี้สิ แม่ว่าสิเฮ็ด เมนูแกง หน่อไม้น้อยครับ เขาเบิ่งไกลๆครับมือกล้อง หน่อไม้น้อยครับ เปิดฤดูกาลครับผม เพิ่นบ่ทันออกหลายครับได้ซ้ำนี่แหละครับ กะสิแกงใส่อัน นี่ครับผม เห็ดฟางครับ จีนู่นกำลังปิดปีกอยู่พี่น้อง อันนี้ผักเฮาครับ ผักอีตูแล้วก็ผักอันขาครับผม น้ำจะนั่งครับพี่น้องเขียวเหนียวๆเลยครับ
จามไปเผื่อดิ จามไปเผื่อมันคือ
ไข่มดแดงครับผม เอาจีนู่นลงไปเลยครับพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านกับประกาศงานบุญครับพี่น้อง ฟังไปนำกันครับ ตามด้วยเห็ดฟางครับพี่น้อง เห็ดฟางครับ โอ้เห็ดฟางหลายขนาดเลย ของมักครับผม เอาขึ้นข้างไฟเลยครับพี่น้อง คั่วเฮากับคั่วแบบบ้านๆนี่นะครับ ใส่ถ่านแน่ใส่ฟืนแน่ครับ สลับกันไปครับผม น้ำปลาแดกครับพี่น้อง น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเฮานี่แหละครับ หยอดลงไปเลยครับผม ผงนัวครับ เกลือนั่นแม่เพิ่นใส่ไปแล้วครับ เกลือเพิ่นใส่ไปก่อนหน้านี้ลืมถ่ายให้เบิ่งครับ กำลังเดือดแล้วครับพี่น้อง รออีกสักครู่ครับ ไข่มดแดงครับพี่น้อง ตามด้วยผักครับพี่น้อง ผักอีตูแล้วก็ผักขาครับ ของมักเลยครับผักขานี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง ปิดฝาเลย ปรุงครับพี่น้องบัดนี้ มามาครับพี่น้อง ตักแล้วครับบัดนี้
อย่า
โอ้ยเห็ดฟางครับ
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
ไข่มดแดงก็มีพี่น้อง จีนู่นก็มีครับ ครบสูตรแล้วครับ เห็ดจีนู่นไข่มดแดงครับ แกงหน่อไม้น้อยต้องแบบนี้ครับผม
ตุ่ม
อันนี้แม่ว่า มันหลายเพิ่นเลยแบ่งก้อยครับ
เป็นตุ่ม
ไอ้นี่ส้มปลาเซ่ครับพี่น้อง ส้มปลาขาวครับ มามาครับพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันครับ